ยืนตรงกลาง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด คุณครูมายืนแถวแต่ละแถวเลยครับ ไม่เป็นไร ยืนอยู่สุดท้ายอยู่ที่สุด เอาฟังนะครับ
โรงเรียนบ้านโคกสว่างจัดกิจกรรมออกกำลังกายหน้าเสาธงในช่วงเช้า โดยใช้เวลา 15 นาที จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมสุขภาพและความแข็งแรงของนักเรียน คณะครู และบุคลากรของโรงเรียน นอกจากนี้ยังช่วยสร้างความกระปรี้กระเปร่า และเพิ่มพลังงานให้กับนักเรียนก่อนเริ่มวันเรียน กิจกรรมนี้ยังสามารถสร้างความสนุกสนาน และส่งเสริมให้รักการออกกำลังกายอีกด้วย
หก เจ็ด แปด สาม สี่
โดยกิจกรรมออกกำลังกายหน้าเสาธงจะเป็นศิลปะการต่อสู้แบบมวยไทย เป็นท่ามวยไทยที่เต้นประกอบตามเพลง ซึ่งนักเรียนแต่ละคนแสดงถึงความกระตือรือร้น และสนุกสนานไปกับจังหวะเพลงที่ใช้ประกอบการออกกำลังกาย กิจกรรมการออกกำลังกายหน้าเสาธง วัตถุประสงค์หลักก็คือ 1. ส่งเสริมสุขภาพ ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง และมีสุขภาพที่ดี 2. สร้างความกระปรี้กระเปร่า ช่วยให้ร่างกายตื่นตัว และมีพลังงานก่อนเริ่มวันเรียน 3. สร้างความสนุกสนาน ทำให้กิจกรรมการออกกำลังกายเป็นเรื่องที่น่าสนใจและสนุกสนาน 4. ส่งเสริมการออกกำลังกาย ช่วยให้ผู้เข้าร่วมรักการออกกำลังกาย และมีวินัยในการออกกำลังกาย และ 5. ส่งเสริมการทำงานร่วมกัน ช่วยให้ผู้เข้าร่วมมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน และทำงานร่วมกันได้ดีขึ้น กิจกรรมนี้มักจัดขึ้นทุกวันหรือทุกสัปดาห์ โดยใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที เพื่อไม่ให้รบกวนเวลาเรียน เป็นส่วนหนึ่งของแนวทางการดูแลสุขภาพ และช่วยสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นและสดใสในเช้าวันใหม่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10